มาครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมากระโดดร่มอีกเช่นเคยนะครับผมโอ้โหแล้วเพื่อน พอมาถึงปุ๊บโดดเลยเหรอผมจะตามเพื่อนไปดีไหมวะผมว่าผมตามเพื่อนไปดีกว่าเนาะ ถ้าเราไม่ตามเพื่อนผมดูทรงแล้วเราน่าจะแบบว่า ตายก่อนคนแรกอย่างแน่นอนซึ่งผมก็พูดประจำว่าถ้าเราไม่อยู่ใกล้เพื่อนอ่ะเรามีสิทธิ์ที่จะตายก่อนเพื่อนก็เป็นได้นะครับผมแต่ เราก็มีสิทธิ์ที่จะแบบไม่ตายก่อนเพื่อนมันห้าสิบห้าสิบอะเนาะครึ่งหนึ่งอะ พูดง่ายๆเลยแต่ เราอยู่ใกล้เพื่อนน่ะดีสุดเผื่อเวลาเราร่วงเพื่อนจะได้มาชุบเราทันนะครับเพื่อนจะได้ไม่ต้อง เสียแบบเหรียญหรือไปหาที่ชุบมาชุบเราเกิดขึ้นใหม่นะครับผม ตอนนี้ดูเหมือนว่าก็ต่างคนต่างฟาร์มในระยะไม่ห่างกันมากนะครับผม มาครับบ้านหลังนี้น่าจะยังไม่มีใครฟาร์มอย่างแน่นอนแล้วผมขอฟาร์มก่อนเลยละกัน ดูซิว่ามีปืนอะไรให้ฟาร์มมั่งโอ้ยแล้วผมเผลอกดนั่งเฉยเลยไม่เป็นไร เรายังมียืนอยู่กระเป๋าสอง เรามีแล้วโอเคแล้วเราเก็บกล่องยาได้โอเคครับ ดีนะว่ากระเป๋าเรายังไม่เต็มสักเท่าไหร่เราสามารถเก็บกล่องยาได้อยู่นะครับผมตอนนี้เราก็ฟาร์มอยู่ใกล้ๆนี้ไปก่อนละกัน ซึ่งผมว่าผมดูก่อนว่ามันฟาร์ม อะไรได้บ้างนะครับแถวเนี้ยก็คือเอาง่ายๆเลยว่าเพื่อนเก็บไปหมดหรือยังนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนยังไม่เก็บไปหมดแล้วก็จะฟาร์มอยู่แถวๆนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าเพื่อนฟาร์มหมดปุ๊บ ผมก็ว่าผมจะ ไปฟาร์มณจุดๆอื่นนะครับอาจจะแบบแยกกับเพื่อนไปก็เป็นได้นะครับผมแต่ต้นเกมเราต้องอยู่ใกล้เพื่อนไว้ก่อนเผื่อเวลาเราเจอคนแล้วเราร่วงเพื่อนจะได้มาช่วยเราทันนะครับ อันนี้ก็อยู่กันที่เราฟาร์มไปก่อนเลยละกันบ้านหลังนี้โอ้โห บ้านหลังนี้ดูทรงแล้วน่าจะมี คนมาฟาร์มแล้วแน่นอนเลยนะครับผม โอเคครับไปเรื่อยๆครับจังหวะนี้ เราไม่รีบไม่ร้อนที่จะบวกหรือที่จะเจอคนนะครับผม ดูซิว่ามีอะไรให้เรา ใช้ได้บ้างโอ้โหโอ้ยกับดักระเบิดหืม เลือดแทบหมดครับจังหวะนี้พันยาก่อนเลยละกัน มีคนมาไหมนะไม่น่าจะมีคนมาอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วดูเหมือนว่าเบอร์สองจะมาฟาร์มใกล้ๆเรา โอ้บ้านหลังนี้ผมจะไปอยู่พอดีเลยตึกเนี้ย โอเคเพื่อนไม่น่าจะเข้าไปใช่ไหม โอ้ยเพื่อนน่าจะรู้ว่าเรายังของฟาร์มไม่ค่อยเต็มสักเท่าไหร่เพื่อนเลย ปล่อยโอกาสให้เรามาฟาร์มนะครับผมโอ้โห ไม่มีอะไรให้ฟาร์มเลยเหรอเนี่ยโอ้ยแล้วผมเผลอไปกดนั่งอีกแหละเจอลูกซองสองนัดมาไม่เล่นครับโทษทีพอดีว่าแม็กเจ็ดนี่แหละน่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้วแหละผมว่านะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่โรงงานแล้วกันแล้วผมจะวิ่งเข้าวงให้ศัตรูแบบว่า มันหลงกลเรานิดๆหน่อยๆและหน่อยละกัน เฮ้ย มันคิดว่า เฮ้ย มีคนชุบมาดีกว่า แต่เราไม่ได้ชุบนะครับ เราแค่วิ่งผ่านเฉยๆ อ่าครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน ตรง โรงงานนะครับผม เราดูว่าเราจะมี ของอะไรให้เราเก็บบ้างนะครับ โอ้ ไปตรงไหนก็เจอแต่แบบว่า คนเก็บคนฟาร์มกันหมดแล้วอะครับผม ทำไมต้องมีคนฟาร์มเยอะแยะอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่า อยากจะฟาร์มกันเยอะทำไม เอ้าไม่ฟาร์มแล้วมันจะมาสู้กันได้ไง ผมก็พูดแปลกๆก็คือแบบ มึงไม่คิดจะทิ้งของดีๆไว้ให้ผมมั่งเลยเหรอ เอ้ยอะไรสีเหลืองๆวะ อ๋อ วี เอส เอส นี่ว่ะ เหมือนว่าผมจะเจอคนนะครับ วิ่งมาแบบนี้ก็สวยสิครับ โอ้โห ยิงไม่ร่วงแล้วผม เปิดโคโน่เลยละกัน ขออย่างเดียวว่าอย่าลุม ผมดูทรงแล้วผมโดนลุมนะครับผม ผมต้องหนี ผมต้องหนีตั้งไอวอลหนึ่งตั้งไอวอลสองลนจัดเลยครับจังหวะนี้ จะไหวหรือไม่ดูเหมือนว่าเขาจะเน้นระยะไกลสู้กับเรานะครับผม แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ไม่ท้อถอย โอ๊ย มาดิครับยืนวัด โอ้โห ไม่ไหวนะครับ จังหวะนี้ดูเหมือนว่าเราจะโดนลุมล่วงไปซะก่อนนะครับผม ไม่น่าแยกกับเพื่อนเลยวะ พอแยกกับเพื่อนทีไรล่วงก่อนตลอดเลยครับผม โอ้ จังหวะนี้เราดูทรงแล้วเราน่าจะไม่รอดนะครับ เขามาซ้ำเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซ้ำด้วยการต่อยด้วยนะครับ โอ้ยเพื่อนเหรียญ เจอเหรียญแล้วนะครับ ห้าร้อย ชุบเราหน่อย ใครก็ได้ครับ ชุบผมที ชุบผมขึ้นมาหน่อยครับผม ผมอยากเกิดซะเหลือเกิน ขอเกิดหน่อยได้ไหมจ๊ะจังหวะนี้ โอ้โห ไม่มีใครใจดีที่จะชุบผมขึ้นมาหน่อยเหรอฮะ ใจดีกันหรือเปล่าครับเนี่ย หรือเหมือนว่าเพื่อนก็น่าจะ ฟาร์ม แบบว่าฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนละกันเนาะ เพื่อนน่าจะไม่รีบไม่ร้อน เอ้ากำลังบอกเลยว่าเพื่อนไม่รีบไม่ร้อนที่จะชุบเรา แต่เพื่อนชุบเราขึ้นมาแล้ว ก็ถือว่า เป็นเรื่องงามยามดีที่เราได้เกิดมาสู่บนโลกใบนี้อีกรอบนะครับผม ผมจะลงตรงจุดพีคเลยละกัน มาดูซิว่าพีคมันจะมีอะไรให้เราฟาร์มหรือเปล่านะ ดูทรงแล้วหน้าลงมาตรงนี้น่าจะแบบว่าไม่ค่อยมีอะไรให้ฟาร์มเยอะแยะมากมายนะครับ อุ้ยคิดคู่ เอาคิดคู่มาเล่นก่อนก็ได้ครับผม แล้วอูซี่มินิ ผมก็มี skin ด้วยนะครับผม คิดคู่แล้วก็มี skin แล้วว่ะ แต่ skin มันไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับ ปืนคิดคู่แต่ก็ถือว่า อะไรที่มันได้มาเราก็ใช้ไปก่อนแล้วกันนะครับผม เฮ้ย มีคนอยู่ตรง Airdrop Level ไหมวะ ไม่น่าจะมีคนอยู่หรอกมั้ง แต่ผมไม่กล้าเสี่ยงที่จะไปวะ ผมว่าผมเสี่ยงไปปุ๊บ เจอคนมาเราไม่น่าจะรอดอย่างแน่นอนนะครับผมตอนนี้เราลงไปหาเพื่อนก่อนละกัน เพื่อนเอ้ยรอเราด้วย เบอร์สามรอเราด้วยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตึกนี้ไปก่อนละกัน ถ้าตึกนี้ไม่น่าจะมีอะไรให้เราฟาร์มอยู่มั้ง มีหรือเปล่าวะ หรือเราจะไม่เข้าไปดี ผมเลือกที่จะแบบว่าเก็บเห็ดก่อนแล้วกัน ขอนึกแป๊บนึงว่าจะเข้าไปดีไหม ผมว่าผมเข้าไปดีกว่าเนาะ เข้าไปเช็คดีกว่าที่เราไม่ได้เช็คแล้วบอกว่าไม่มีนะครับผม เออ ไม่น่าจะมีอะไรให้เราฟาร์มจริงๆว่ะ ไม่น่าเข้ามาเลยนะ เฮ้ย แต่ไม่แน่ข้างบนอาจจะมีก็เป็นได้ นั่นไง เราใช้ เอ็ม โฟร์ เอ วัน หนึ่งขีดก่อนแล้วกันนะครับผม เก็บกระสุนเก็บอะไรเรียบร้อย เจอทอมสัน โอเค ผมยังมั่นใจดีกว่าคิดคู่อีกนะครับ ถ้าเล่นทอมสันนะ มีอะไรให้ฟาร์มอีก ไม่น่าจะมีแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะลงตามเพื่อนไปก่อนละกันเบอร์สาม รอข้าด้วยครับ เพื่อน เพื่อนครับ รอผมด้วยสิครับ ผมจะไปร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคน ผมพูดแค่นี้แหละ ยามใดที่คุณเจอศัตรูผมก็จะลาด เฮ้ย ไม่ใช่ ผมก็จะช่วยเพื่อนยิงนะครับผม ยามใดที่คุณสู้ไม่ได้ ผมก็จะหนี <laughs> ผมพูดตรงๆเลยว่าผมจะหนียามใดที่คุณสู้ไม่ได้นะครับ เบอร์สาม ดูเหมือนว่าเบอร์สามจะไปที่โรงสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ แล้วใครยิงผมวะเนี่ย น่าจะมาจากด้านบนนะครับ เบอร์สาม โชคดีนะเพื่อนเอ้ย จังหวะนี้ผมไม่กล้าวิ่งไปว่ะ ถ้าผมวิ่งไปผมว่าน่าจะโดนตอนหลังตายอย่างแน่นอน นั่นนะโอ้แค่นี้คิดดู ขนาดผมมาแค่นี้ผมยังโดนยิงเลือดแทบหมด แล้วผมหนีก่อนละกัน โอ้ยเรียบร้อย หมดตี้แล้วครับ จังหวะนี้ โอ้โห ไม่น่าวิ่งเลยผมอ่ะ มา ในรอบที่สอง เรามาแก้ตัวกันอีกสักรอบหน่อยละกันนะครับผม ซึ่งเราคิดว่าเราตามเมื่อกี้เราน่าจะแบบว่าติดเพื่อนเกินไปนะ <laughs> ตายตามเพื่อนนะพูดง่ายๆเลยนะครับผม มาดูซิว่าตานี้เราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตานี้คือแบบผมจะแยกฟาร์มเลย แต่เมื่อกี้เราก็แยกฟาร์มนะครับ แต่เราตายก่อนเพื่อนแล้วเพื่อนก็ชุบมาในรอบที่สอง คือเอาง่ายๆเลย เราตามคนผิดอะพูดง่ายๆเลย ไม่ว่าจะแยกเดี่ยวหรือตามคนผิดเราก็ซวยทั้งคู่นะครับผม แต่ตอนนี้เราก็จะอยู่ใกล้เพื่อนนะสามคนนะ พูดง่ายๆเลยนะ ดีกว่าที่เราไปแยกคนเดียวแล้วเราตายอีกนะครับผม เฮ้ย นึกว่าจะมีคนลงแถวๆเรา ให้ผมฟาร์มบ้างสิ ผมดูทรงแล้วผมน่าจะกากที่สุดนะครับ เอ้ย เมื่อกี้เหมือนว่าจะมีอะไร อ๋อ มันก็ไม่มีอะไรเนาะ <laughs> เฮ้ย มีแต่กระสุนเหรอจ๊ะ ไม่เก็บครับจังหวะนี้ โอ้โห เจอกระสุนลูกซองทีไม่เก็บ กระสุนลูกซอง เพราะว่าอะไรเหรอ เพราะมันไม่มีปืนลูกซองไงจ๊ะ ผมเลยไม่เก็บตอนนี้ผมเลือกที่จะใช้สกากับ เอ็ม โฟร์ เอ วัน ไปก่อนละกัน อุ้ยเห็ด เห็ดกินทีแล้วเต็มนะครับผม โอเคได้อยู่ ไปเลยครับ จังหวะนี้ ยังไงเอ่ย เพื่อนจะเจอคนหรือเปล่า เพื่อนเจอคนเพื่อนยิงร่วงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เบอร์สี่จังหวะนี้ เบอร์สี่ เบอร์สี่ ทำไมเลือดคุณลดวบขนาดนั้นนะเพื่อน ผมกำลังไปช่วยนะจ๊ะเพื่อน อดทนรอเราอีกนิดหน่อย ตอนนี้เพื่อนก็ทำการพันยาเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราฟาร์มต่อแล้วกันดูเหมือนว่าเพื่อนจะรอดแล้วใช่ไหม เฮ้ย มีคนปาระเบิดแฟลชแถวเบอร์สี่ไว้แล้วดูเหมือนว่าเบอร์สี่จะยิงร่วงอีกสักคนแล้วนะครับผม โอ้โห เราได้ปืนลูกซองใหม่มาเล่นนะครับ ลูกซองนี้เราเป็นลูกซองที่ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับผม มาเรามาฟาร์มข้างล่างหน่อยละกัน ดูเหมือนว่าเพื่อนจะขึ้นไปข้างบนเป็นที่เรียบร้อย แต่เราฟาร์มด้านล่าง นี่ไงคนเรียบร้อยเข้าหัวหนึ่ง ตายตายเข้าหัวสองเข้าหัวสามสี่นัดนะครับผม จังหวะนี้ยิงไปเลยละกันได้หนึ่งคิวมาแล้วนะครับผม เราก็เก็บของ โอ้โห ยังไม่ทันอะไรเลยเพื่อนหิวของซะเหลือเกิน พูดตรงๆว่าเพื่อนโคตรหิวของเลยครับ จังหวะนี้ หิวของไปหรือเปล่าครับเพื่อน จริงๆคนที่ยิงได้เขาต้อง เก็บของจนแบบว่าจะพอใจแล้วเพื่อนค่อยมาเก็บ เข้าใจไหม ไม่ใช่ยังเก็บของแบบ ไม่ค่อยพอใจ คนยิงสักเท่าไหร่ดันมาแย่งแบบนี้มันก็ไม่ work เปล่าวะเพื่อนเอ้ย อ่าครับช่างเหอะบ่นไปก็เท่านั้นเนาะเพื่อนเราไม่ได้ยินเพราะเราไม่ได้เปิดไมค์ <laughs> บ่นบ่นแบบไม่เปิดไมค์อะ ถ้าบ่นเปิดไมค์ดูทรงแล้วเพื่อนน่าจะแบบว่า ถ้ามึงร่วงกูไม่ชุบมึงหรอกดูทรงแล้วอะน่าจะประมาณนั้นนะครับผม แต่ตอนนี้เราก็วิ่งหาคนก่อนนะครับไม่น่าจะมีใครหรอกมั้งเราก็ฟาร์มได้แบบชิวๆเลยอะครับ โอ้โห จะฟาร์มชิวอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเราจะฟาร์มชิวขนาดนี้ครับ มา เอ เค โอ้โห ผมนึกถึงตอนที่มีสุ่ม เอ เค skin มังกรเลยนะครับผม แต่โทษทีพอดีผมไม่มีตังค์สุ่มอะแต่ผมโคตรอยากได้เลยนะแต่ผมแค่ไม่มีตังค์สุ่มแค่นั้นเองนะครับผม ตอนนี้ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกันซึ่งบริเวณนี้น่าจะไม่มีศัตรูอย่างแน่นอนนะครับผมโอ๊ย เพื่อน รีบล่วงไปไหนครับเนี่ยล่วงไวเกินไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนจ๋าตอนนี้ดูเหมือนว่าเบอร์สี่จะยิงล่วงอีกสักตัวแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้ผมตอดข้างหลังยังไงครับ โอ้โห แล้วเบอร์สี่ โอ้ย โอ้โหลาดไม่ทันว่ะ จะลาดสองตัวแล้วด้วยซ้ำแต่ลาดไม่ทันครับผมไม่เป็นไร เรามาเก็บของตรงนี้กันหน่อยแล้วกัน ซึ่งของตรงนี้เพื่อนไม่ได้เก็บใช่ไหมโอเค เอาว่าเบอร์หนึ่งก็มาเหมือนกันเบอร์หนึ่งก็ร่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้ยมีคนมีคนมีคนโอ้ยผมเจ็บหืม ผมขออนุญาตพันยาก่อนอย่าเพิ่งมาเรียบร้อยตายหมดตี้เลย